อะ อาจารย์คะ นั่นมัน หาง เอ๊ะ ว้า ฮะ แค่ฝัน งั้นเหรอ คนที่เราหลงรักยังเป็นสิ่งที่เราชอบมากๆด้วย นี่เราต้องบ้าไปแล้วแน่ๆไม่ได้สิ ต้องตั้งสติก่อน อะ อาจารย์คางามิ ว่าแล้วเชียว ไม่มีหางจริงๆด้วย โล่งอกไปที อาจารย์คางามิอรุณสวัสดิ์ค่ะ
เออ เออ
เอ๊ะ นี่เรา ไม่ได้ฝันไปจริงๆด้วย ว้าย อะ อาจารย์เป็นสัตว์ประหลาดเหรอคะ
ก็อย่างที่เห็นนั่นแหละครับ ถ้าจะพูดง่ายๆก็จริงๆแล้วผมอายุสองพันสามสิบห้าปีครับ
เดี๋ยวสองพันสามสิบห้าปีเหรอคะ
ใช่ครับ ไม่ใช่สามสิบห้า
งั้นพวกเราก็ห่างกันสองพันสิบเก้าปีสินะ
ก็นะ พูดอีกอย่างก็คือผมถูกเรียกว่าสัตว์ในจินตนาการ ที่พูดถึงในเรื่องราวต่างๆเมื่อนานมาแล้ว ก็ตั้งแต่ในอดีตที่เหล่าทวยเทพและตัวตนทัดเทียมทั้งหลาย จะได้รับเครื่องสังเวยจากการเทิดทูนของมนุษย์ แม้กระทั่งอำนาจในการปกครองแม่น้ำและขุบเขา ส่วนผมนั่นเหรอ ผมก็คือ งูกินคนไงล่ะ ขอโทษที่ทำให้กลัวนะครับ แต่นี่แหละคือตัวจริงของผม
สุดยอดเลยค่ะ สุดยอด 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 นี่มันมหัศจรรย์มาก เกล็ดพวกนี้ขยับไปมาอย่างอิสระ เหมือนกับในรูปที่เราชอบเลยอะ หนูขอรูปแก้วอาจารย์ได้ไหมคะ
ลูก ฮะ ไม่ ไม่ ไม่ได้ครับ
นิดเดียวเองนะคะ
ไม่ ไม่ได้ครับ
งั้นแค่แตะๆก็ได้
ปัญหาไม่ได้อยู่ที่ตรงนั้นสักหน่อย
นะคะ ไม่มีใครเห็นหรอกค่ะ
คุณทาคาระเบะ เจอคนโรคจิตครับ คุณตำรวจช่วยผมด้วย เรื่องแบบนั้นนั่นมัน แต่ยังไงก็เถอะ ตอนนี้ช่วยใจเย็นแล้วก็ฟังกัน เออ
เอ๊ะ ขอแค่แป๊บเดียวนะคะ
ผม คือ เดี๋ยว ผมจะห้ามใจไม่ให้กินคุณไม่ไหวแล้วนะครับ เออ ผมแค่อยากหาอะไรอร่อยๆลงท้องมากนะครับ
กินงั้นเหรอ อาจารย์คะ
แต่ว่านี่มันแปลกมากเลยล่ะครับ สัญชาตญาณของงูมันน่าจะถูกผนึกเอาไว้ แต่แค่กลิ่นของคุณมัน ทำให้ผมทนแทบไม่ไหว ก็เลยกลายเป็นแบบนี้นะครับ
อะอะไรนะ
พอผมมาคิดดูแล้ว ถึงผมจะไม่ได้กลิ่นของคุณ หางผมอาจจะโผล่มาอีกรอบก็ได้นะครับ ตอนผมหิวนะ มันเริ่มยากขึ้นเรื่อยๆ ที่ต้องควบคุมร่างมนุษย์เอาไว้ ถึงจะพยายามแล้ว แต่ยังไม่มีทางเดียวที่จะทำให้หางหายไป นี่ก็คือการกินเนื้อมนุษย์หรือไม่ก็ เหลียนะครับ
หืม ซึกุชิตื่นหรือยังนะ แล้วก็ฝึกรอบเช้าเสร็จแล้วด้วยสิ หรือว่ายังประชุมกรรมการนักเรียนอยู่นะ
เลียเหรอ
เออไม่ต้องห่วงครับ ผมไม่กินคุณหรอก เออ ฟังผมมีหรือเปล่าครับ คุณนาคาราเบะ ผมไม่อยากรบกวนหรืออะไรหรอกนะครับ แต่ผมน่ะเคยสัญญาว่าจะไม่กินมนุษย์นะครับ
สัญญางั้นเหรอ
ซึกุชิ เธออยู่ตรงนั้นเหรอ หืม เมื่อกี้ยังไงก็เสียงซึกุชิแน่ๆอะ
ฮะ เสียงนี้มัน มุกิจังนี่
โอ๊ะเธออยู่แถวนี้สินะ ซึกุชิ
อืม ถ้าเป็นแบบนี้มีหวังเธอได้เห็นหางของอาจารย์แน่
ครับคุณนะครับเดี๋ยวผมจะลองซ่องหาดูนะครับ คุณคนนี้จะเอ่อ
อาจารย์คะ ช่วยเรียนหนูด้วยนะคะ
ฮะ ไม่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 ได้ครับ
ไม่เป็นไรหรอกค่ะ แค่ไม่กินหนูก็พอแล้ว
แต่ว่า
อาจารย์คางามิ เร็วเข้าสิคะอะอะอาจารย์
เอ๊ะ อาจารย์คางามิเหรอคะ
หืม
เออ อาจารย์เห็นคาทาราเบะซึกุชิบ้างไหมคะ
คุณนาคาราเบะเหรอครับ ไม่เห็นนะครับ ไม่เห็นเลย
เอ๊ะ จริงเหรอ แปลกจังเลยนะ อาจารย์ทำอะไรอยู่เหรอคะ
อืมกำลังดึงหญ้านะครับ
ฮะ งั้นเดี๋ยวหนูไปหาเธอต่อแล้วนะคะ
<laughs> ครับ
คงไม่ใช่ว่าเขาจะกินหญ้าหรอกนะ
หางของผมนึกว่าจะซ่อนไม่ทันซะแล้ว ปะเป็นอะไรไหมครับ ผมเผลอเอาหางไปข่วนคุณหรือเปล่า ผมขอโทษจริงๆนะครับ คุณนาคาราเบะ เป็นอะไรหรือเปล่าครับ
ความรู้สึกแบบนี้มัน อาจารย์คะ ถึงจะไม่ได้เก่งของหนู แต่อาจารย์ก็ยังมีปัญหาเรื่องการซ่อนหางอยู่ดีใช่ไหมคะ แต่อาจารย์ก็กินมนุษย์ไม่ได้ใช่ไหมล่ะคะ อาจารย์จะไม่กินคนอื่นอีกแล้วใช่ไหมคะ ถ้างั้น
ครับ ครับ
อาจารย์จะเรียนหนูมากกว่านี้ก็ได้ค่ะ
เอ๋
จนกว่าอาจารย์จะไม่มีปัญหาเรื่องการซ่อนหา ให้หนูช่วยคุณเถอะนะคะ หนูจะเป็นเสเบียงฉุกเฉินให้อาจารย์คางามิเองค่ะ
คุณทาคาราเบะนั่นมัน ฮะ
อาจารย์คางามิ โอเคนะคะ
เออคือ คือว่า เออโอเคครับ
และนั่นก็เป็นสาเหตุที่ฉันได้กลายเป็นเสบียงฉุกเฉินของอาจารย์ค่ะ
ต้องขอขอบคุณเพจผู้แปลที่ให้มังงะดีๆมาให้พวกเราพากย์กันด้วยนะคะ ใครอยากติดตามหรือสนับสนุนผู้แปลจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิป สามารถเข้าไปติดตามกันได้เลยนะ